สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุกนะครับผมวันนี้คุณหมอก็มาดูอาการน้องมุกแล้วนะครับผม นี่นะครับผมรถคุณหมอนะครับผม ครับผม
อันนี้ราดท้อง
ครับผม
นะครับราดตรงท้องให้มันอุ่นนะครับแล้วก็พาเดิน อันนี้ครั้งละสองถึงสามแผง อันนี้ทุกๆสองชั่วโมง
ครับผมได้
สองถึงสามชั่วโมงเนาะให้ขับออกให้หมด
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ ค่อยๆโยนอาหารนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เพราะเดี๋ยวจะท้องอืดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูใหม่
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกรอบ
อ่ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับชื่อพังทองคำนะครับผม ครับผม นี่นะครับผม ขอขอบคุณคุณหมอนะครับผมที่มาดูอาการน้องมุกนะครับผม แอบแอบดูนะครับผมกินนะครับผม เริ่มกินอ่าเครือนะครับเครือแดงนะครับผม อืมนะครับผมเริ่มกินเครือแดงก็คุณหมอนะครับผม เอ่อตอนนี้ก็เป็นอาการเบื้องต้นนะครับผมแต่ยังไม่อ่าหนักมากนะครับผม ยังอาการยังไม่หนักนะครับผมอาการแค่เป็นอ่าเริ่มต้นนะครับผมคุณหมอบอกว่าเริ่มต้นนะครับผม ลำไส้นะครับผมลำไส้ยังอ่า บิดตัวนะครับผมบิดตัวนะครับผม ทำให้น้องมุกอ่า เจ็บท้องนะครับผม คุณหมอแนะนำนะครับผมอ่า ยาลดปวดนะครับผม นี่นะครับผม ยาลดปวดนะครับผมแล้วก็น้ำมันเส้นลุกนะครับผมทาท้องน้องมุกนะครับผมให้ทาท้องนะครับผม จะได้อ่า จะได้ร้อนๆนะครับผมจะได้ให้อ่าลำไส้คลายตัวนะครับผมหมอบอกว่าจะได้ให้ลำไส้นะครับผม คลายตัวนะครับผม ทาที่ท้องนะครับผมแล้วก็เหล้าขาวนะครับผม ให้ทานะครับผม นี่ น้องมกมกจ๋า หายเลยมกจ๋า มกจ๋าจ๋าหน่อยเร็วจ๋าหน่อยจ๋าหน่อยดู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 โอ้ย ยังงัวเงียนะครับผมยังอ่าปวดท้องนะครับผมปวดบิดนะครับผม ก็จะมีอาการแบบคุณหมอว่าจะ จะท้องเสียนะครับผมจะท้องเสียก็พอควานก็ สันนิษฐานเป็นอย่างนั้นนะครับผมว่าจะ อาการเริ่มต้นของช้างจะท้องเสียนะครับผมนี่ก็ อึตอนเมื่อชั่วโมงกว่าๆนะครับผมเมื่อชั่วโมงกว่าๆนะครับผมอึของน้องนะครับผมก็มีน้ำปนนะครับผม นี่นะครับ คุณหมอบอกให้ทานยาไปก่อนนะครับผมทานยาก่อนนะครับผม ถ้า ยังไงไม่ดีขึ้นนะครับผมก็คุณหมอจะมาดูอาการอีกทีหนึ่งนะครับผม คุณหมอก็จะมาดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บางทีก็จะให้ฉีดฉีดยานะครับผมฉีดยาลด ลดปวดนะครับผม ฉีดยาลดปวดนะครับผม ดูน้องมุกแล้วก็มาดูน้องมุกนะครับผม อ่าเมื่อเช้านี้ก็นอนตื่นสองรอบอ่า สามรอบนะครับผมไม่ควานนอนอ่าไม่ควานมาเฝ้านะครับผมพ่อควานก็ไปหา อ่าเครือแดงนะครับผมเครือแดงนี่นะครับผมเครือแดงนี่นะครับ มา มาให้น้องทานนะครับผมคุณปู่บอกว่าให้อ่ามาเอามาให้น้อง ทานดู ดูนะครับเปิดเปิดน้องจะทานนะครับผมแต่เมื่อวานนะครับผมน้องทานนะครับผมทานดีด้วยนะครับผมแต่วันนี้ไม่ทานนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อควานเอา ยานะครับผมทา นะครับผมยาทาน้องมุกยาทาให้กับน้องมุกโกนนะครับผม นี่นะครับผม สาวตุ้ยนุ้ยของเราอ้วน นี่นะครับผมเดี๋ยวเอาน้ำให้ทานก่อน เดี๋ยวพวกควานเจ้ายาทาท้องน้องมุกก่อนนะครับผม ให้ท้องร้อนๆนะครับผมให้ท้องร้อนจะได้อ่า ลำไส้ได้คลายตัวนะครับผมแล้วก็พาน้องเดินนะครับผม คุณหมอแนะนำให้พาเดินนะครับ ออกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อึออกมาอีกแล้วนะครับผม มุกนะครับผม ก็จะยังซึมๆอยู่นิดนึงนะครับผม ก็จะยังซึมๆนะครับผม นี่ครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาอัปดูอ่าเดี๋ยวพ่อควานจะอัปเดตอาการน้องมุกให้ รับชมเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ